สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังด้วยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยวันชาติ แต่เรื่องราวที่เราจะคุยถึง นั่นก็คือเรื่องราวของวันพ่อแห่งชาติค่ะ เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมคะว่า เพราะอะไรนะ คุณครูถึงนำเรื่องราววันพ่อแห่งชาติมาพูดคุยพร้อมกับวันชาติเลย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็เพราะว่าทั้งวันพ่อแห่งชาติและวันชาติ คือวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนั่นเอง วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอเดช และยังเป็นวันชาติของไทย โดยวันพ่อแห่งชาตินะคะ ได้จัดให้มีขึ้นครั้งแรกก็เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ โดยในครั้งนั้นได้มีคุณหญิงเนื้อทิพย์เสเมรสุด นายกสมาคมผู้อาสาสมัครและการช่วยการศึกษา
ได้ให้เหตุผลในการจัดตั้งวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากว่าพ่อเป็นบุคคลที่มีพระคุณ และมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคมด้วยนะคะ เป็นผู้ที่ลูกจะเคารพเทิดทูนและตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญู และสังคมก็ควรที่จะยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ จึงได้ถือให้เอาวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อแห่งชาติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเบื้องต้นของวันพ่อแห่งชาตินะคะ คุณครู pukpik ได้นำเอาที่มา และความสำคัญของวันพ่อแห่งชาติมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้ว ส่วนในวันพรุ่งนี้จะให้เด็กๆลองไปค้นหาข้อมูลกันดูนะคะ ว่าดอกไม้ประจำวันพ่อคือดอกอะไร แล้วเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ